ธีรดล ให้ไปทางธีรทรครับ มีพื้นที่ให้ศศลักษณ์ได้ เติมเกมทางซ้ายขึ้นมานะครับศศลักษณ์มองมาดุมโบย่ามงชงสายลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหนี่ ชงจน <laughs> ยิงได้จริงครับสุภชัยใจเด็ด
ประตูที่ 18 ในฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็เข้าไป ทาบสถิติของสเบลโรซ่านะครับของพีทีประจวบที่วันนี้ก็ทำ1ประตูเท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่เด็ดขาดคือใน 18 ลูกมาจาก open play ทั้งหมดนะครับ ดูภาพช้าครับจังหวะขึ้นเกมมาจากธีราทรนะครับให้ไปศศลักษณ์ ยกมา ลอสดาดุบุยะหม่งตั้งให้สุภชัยพักหนึ่งจังหวะก่อนจะซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ ระยะไม่กี่หลาจากหน้าปากประตูก็ไม่เหลือครับลูกนี้
ดูครับ <laughs> คือวันนี้ ทุกคนเนี่ยก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ บุรีรัมย์ ก็อยากจะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับสุภชัยไปด้วยนะครับ คือ ต้องย้อนไปนู่นนะครับปี 2012-2013 นะครับ ที่ธีรศิลป์กับเคปตันซิวายิง ดาวซัลโวร่วมกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เคยถือว่ายังอยู่ร่วมกับซามูเอลโรซ่าอยู่นะครับของทางประจวบ